เทพภูไทย88ล่องน้ำน้ำเงิน นิ่งแล้ว ออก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  มา
เรียบร้อยพี่น้องท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังมาดูเรือคู่ที่สี่บอกว่ามาดูมันเที่ยวนี้สอนไพวัฒน์สอนไพวัฒน์สอนไพวัฒน์อยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฝั่งนั้นนี้เจอกับเทผู้ไทย88ไล่โบนไล่บีขยี้กันออกมาบอกว่าฝีพายจัดจ้านทั้งสองลำต้องมาดูบอกว่าเรือมาจากไหนฝีพายมาจากไหนก็สอนไพวัฒน์พลังกันสีจะมันจะหนีได้ไหมเทผู้ไทย88ไล่บีไล่บีตะคุบแล้วตะคุบแล้วไล่บีอี้ขึ้นมาเทไพสอนไม่ว่าจะหนีหนีรอหนีออกขึ้นมาสอนไม่ว่าไล่บีขึ้นมาหัวเรือเท่ากันอยู่
โอ้ยเรือเรากันอยู่สอนมาเลยเทพภูไทย88ตัวจะหนีเราจะไปไอ้เทพภูไทย88กระชากลากตัวขึ้นมาอยู่เทพภูไทย
สอนไม่ว่า
เทพภูไทย เทพภูไทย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 
โอ้โห สงสัยจะติดจอด
มา โอ้ยใจบุญจันทร์เลยเจ้าก็ไปหาเอา